สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องคุณป้าพาเพลินนะคะ วันนี้คุณป้าจะพามาดูก็คือ เอ่อบอนสีรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าของเรา ซึ่งมีสองต้น ต้นนี้ กับต้นนี้ ซื้อมาพร้อมกันกระถางเดียวกัน แต่พอแยกออกมาแล้ว สีเขาไม่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะ แต่ตอนนี้ อันนี้เราจะไม่ไม่อยากรู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงสีไม่เหมือนกัน แต่เราอยากรู้ว่า บอนสีเนี่ย ที่เราซื้อชิ้นผ่ามาเนี่ย เราซื้อมา เอ่อ น่าจะ หก ห้าถึงหกเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ที่อยู่กับเจ้าของก็ น่าจะสองเดือนได้ละ ประมาณต้นนี้ก็น่าจะประมาณแปดเดือน เราอยากรู้ว่าบอนเนี่ยแปดเดือนเนี่ยเขาจะมีหัว หัวเขาเนี่ยจะใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปล้าง ล้างรากแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระถางสี่นิ้ว มันก็เริ่มจะ เล็กๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดำเนินการเลยนะ ล้าง ล้างรากเปลี่ยนกระถางแล้วก็ดูด้วยว่าหัวเขาใหญ่ไหมนะคะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาล้างรากเปลี่ยนกระถางกันดูเนาะว่าหัวเขาจะใหญ่หรือยังในระยะเวลา เจ็ดถึงแปดเดือนนะคะ นี่นะ เรา เอาดินออกก่อน เอาดินออกก่อนแล้วเราจะล้างรากกัน เห็นหัวแล้วนะ เห็นหัวละ นี่ล้างรากออกมาแล้ว เห็นไหมคะนี่ หัวเขา นี่นี่นี่หัวใหญ่พอสมควรเนาะ แล้ว นี่ยังมี มีหน่อขึ้นมาด้วยนี่เห็นไหมคะ มีหน่อหรือเขี้ยวขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อนะคะ นี่ เขี้ยวก็มีรอบๆอยู่ นะคะ นี่ ในเมื่อเขามีหัวแล้วหัวขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะผ่า ผ่าแล้วก็ปลูกในกระถางเดียวกันนี่แหละ ให้เขาอยู่ใน ในกระถางเดียวกันจะได้เป็นกอไวๆนะคะ ไปดูกันเลยเนาะ นี่เนาะบอน แปดเดือนเก้าเดือนก็มีหัวขนาดนี้นะคะ สามารถ ขยายพันธุ์ได้เลยทำจำนวนได้เลย แต่คุณป้าก็จะผ่าเอาแค่ชิ้นสองชิ้นแค่นั้น นะคะ ไหนดี นี่คุณป้าก็จะผ่าแค่นี้นะคะ เอา จอม จอมพร้อมกับเขี้ยวนี่ แล้ว อันนี้คุณป้าก็จะทำแค่เป็นสองชิ้นพอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาปลูกกันต่อเลย นี่ก็ล้างล้างหลายๆน้ำเลยนะ ล้างให้สะอาดเลย เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ให้แห้งแล้วค่อยปลูกนะ อ่า ตอนนี้นะคะ ของเรา บอนของเราแห้งแล้ว เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยเนาะ นี่ก็คือดินของเรานะคะ ก็ใช้ใบมะขามนั่นแหละ แล้วส่วน ที่เราตัดไว้นะคะ เราก็เอาหมกไว้ในนี้เลย หมกไว้ในนี้เลย นี่ก็อีกหนึ่งชิ้น เราก็ปลูกกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ก็สรุปว่า บอน บอนสีของเราที่เราสงสัยกันว่า เขา เอ่อประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนน่ะเขามีหัวหรือยังสรุปแล้วเขามีหัวแล้วนะคะเราก็ได้ทำการขยาย ก็คือผ่าแล้วก็เอาใส่ในนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณป้าพาเพลินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องคุณป้าพาเพลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย